พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะตอนนี้มวลน้ำที่เข้าท่วมรอบนอกตัวเมืองขอนแก่นนะคุณผู้ชมก็มีการเพิ่มระดับเป็นระยะระยะนะคะคุณผู้ชมต้องลุ้นกันค่ะว่าสามทุ่มที่จะถึงเนี่ยน้ำจะถึงขนาดไหนจะทรงตัวหรือไม่นะคะติดตามการรายงานสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากในพื้นที่ค่ะคุณธินกรวิรพลศิลป์รายงานเข้ามาค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านท่าพระเนาหมู่หกตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นซึ่งด้านในจะมีหมู่บ้านจัดสรรสุภาลัยที่มีแม่น้ำชีผ่ากลางครับเจ้าหน้าที่ต้องอพยพคนออกมาตลอดทั้งวันครับ นี่คือภาพมุมสูงเหนือหมู่บ้านสุภาลัยตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งทีมข่าวได้ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนครับ ขึ้นบินสำรวจเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา เห็นได้ครับว่าถูกน้ำโอบล้อมบางส่วนนะครับทะลักเข้าท่วมในหมู่บ้านแต่ระดับน้ำยังไม่สูงมาก อยู่ราวหัวเข่าครับเพราะมีพนังสูงกั้นน้ำเอาไว้ ขณะที่จิตอาสาช่วยกันเร่งกรอกกระสอบทรายเพื่อนำเข้าไปอุดช่องโหว่พนังกั้นลำน้ำชีของหมู่บ้านสุภาลัยครับ เกรงพนังจะรับมือไม่ไหวหากพนังแตกน้ำจะท่วมสูงถึงชั้นสองของตัวบ้านทันทีครับ สภาพอากาศส่งสัญญาณไม่สู้ดีนะครับดีนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมามีฝนตกโปรยปลายลงมาเป็นระยะโดยเฉพาะช่วงใกล้สี่โมงเย็นตกค่อนข้างหนักซ้ำเติมน้ำท่วมที่วิกฤตอยู่แล้วแต่ไม่นานนักเม็ดฝนก็เบาบางลงครับ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยเจ้าหน้าที่อพยพชาวบ้านบางส่วนออกมาตั้งแต่คืนวานนี้ เช้าวันนี้ กลับเข้าไปขนของอีกครับเจ้าหน้าที่ต้องอพยพชาวบ้านหนึ่งร้อยหกสิบครอบครัวราวห้าร้อยคนออกมาตลอดทั้งวันครับ ไม่อนุญาตให้อยู่เฝ้าบ้านทุกคนต่างห่วงทรัพย์สินโดยเฉพาะรถยนต์ที่ติดค้างราวสามร้อยคันบางส่วนพยายามติดต่อรถยกเอกชนเพราะหากรอเจ้าหน้าที่จะไม่ทันการไปฟังเสียงความกังวลของผู้ประสบภัยกันครับ
สถานการณ์น้ำช่วงนี้มันก็ขึ้นเยอะครับ
ครับ
ก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชาวบ้านที่อยู่ใกล้ติดฝั่งแม่น้ำชีนี่
ครับ
อพยพขึ้นมาหมดแล้วละฮะ
ครับ
เหลือแต่หมู่บ้านสุภาลัย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็น่าห่วงนะครับ เพราะเป็นคูกั้นน้ำชีกลัวเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าเอาไม่อยู่นี่ยังไงก็มิดครับ
อืมครับตอนนี้เราอยาก คนออกมาแล้วตอนนี้คือเราเป็นห่วงรถใช่ไหม
เป็นห่วงรถกับ สิ่งของพวกตู้เย็นของพวกตู้เย็นพวกอะไรนี่แหละครับ
ครับ
อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้านี่แหละครับ
เราวางแผนยังไงครับในตัว
วางแผนว่าจะเอารถเอกชนไปขนย้ายออกมา
ครับ
ภายในคืนนี้นะครับ ถ้าเกินคืนนี้ไป ไม่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ
มันคือรอเจ้าที่คือไม่น่าจะทันครับ
ไม่น่าจะทันครับ ไม่น่าจะทัน เพราะว่าเจ้าที่ก็ทำงานหนักนะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานหนักท่วมเยอะ นะครับ
ขณะนี้มวลน้ำก้อนใหญ่จากชัยภูมิยังอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นครับได้รับผลกระทบหนักห้าตำบลได้แก่ท่าพระเมืองเก่าบ้านว่าดอนช้างและดอนหันครับ ที่เห็นอยู่นี้คือบ้านเหล่านกชุมและเหล่าพัฒนาตำบลดอนหัน น้ำล้นตลิ่งแม่น้ำชีไหลทะลักเข้าท่วมช่วงเช้ามืดวันนี้ครับ ชาวบ้าน สี่ร้อย หลังคาเรือนได้รับผลกระทบเกือบทั้งหมด อย่างเช่นครอบครัวนี้ครับผักที่สวนถูกน้ำท่วมสูงเกือบถึงลำคอได้รับความเสียหายจำนวนมากโชคดีเก็บผักบางส่วนออกมาก่อนตั้งแต่เย็นวานนี้ครับ ขณะที่ไก่สามสิบตัวหายไปกับน้ำบางส่วนที่เหลือต้องโยนขึ้นไว้บนต้นไม้และหลังคาโรงเรือน ส่วนนาข้าวที่ใกล้ตั้งท้องออกรวงจมน้ำห้าไร่ครับหากเกินสองสัปดาห์คาดว่าจะเสียหายทั้งหมดครับ ขณะที่พนังกั้นแม่น้ำชีบ้านเหล่านกชุม พบว่ามีน้ำไหลซึมออกมาครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งขุดดินเสริมความแข็งแรงพร้อมปูเส้นใยรองผ้าใบกันน้ำทับด้วยหินอีกชั้นหนึ่งครับซึ่งหากพนังจุดนี้ขาดจุดรับน้ำต่อไปคือตำบล คือบ้านผือตำบลพระรับครับ ครับเราไปฟังสถานการณ์ล่าสุดนะครับขณะนี้ครับ จากผู้รับผิดชอบโดยตรงก็คือนายกเทศมนตรีตำบลท่าพระคุณวิสุทธิ์อนุตรางกูลครับสวัสดีครับท่านนายกครับ สวัสดีครับท่านนายกครับภาพรวมการบริหารจัดการรวมทั้งอุปสรรคปัญหาตลอดทั้งวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ต้องบอกว่าสถานการณ์วันนี้ก็ถืออยู่ในสถานการณ์ที่เราควบคุมได้นะครับก็คือเราลำเลียงคนที่อยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยเข้า มาอยู่ในที่ safe zone ก็คือที่เรามีทำศูนย์พักคอย
ครับ
แล้วก็ที่พักพิงให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ซึ่งตอนนี้เราได้รับผลกระทบสี่หมู่บ้าน
ครับ
สี่หมู่บ้านนี้ก็จะมีในส่วนของทางวัดนะครับจะเป็นที่พักคอยให้กับพวกเราของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะครับก็ถือว่ามีการบริหารจัดการมีการ ดำเนินการในการที่จะช่วยเหลือซึ่งมีการรวมสรรพกำลังของทางจังหวัดเนี่ยเข้ามาเติมเต็มให้กับพื้นที่ครับ
หากแนวป้องกันน้ำนี่แตกหรือว่ามีการรั่วเนี่ย เราคาดการณ์สถานการณ์จะเป็นยังไงแล้วก็มีแผนรองรับยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้นะครับแนวพนังกั้นน้ำของเรานะครับแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามวลน้ำเนี่ยมามากกว่าปีห้าสี่กับสิบปีที่ผ่านมานะครับปริมาณน้ำตอนปีห้าสี่เนี่ยไม่มากเท่ากับปีนี้ซึ่งปัญหาของพวกเรานะครับเราดำเนินการป้องกันมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ยินว่ามีพายุฝนเข้าเราก็ได้เร่งดำเนินการกรอกทรายเพื่อจะไปปิดประตูน้ำซึ่งเรามีอยู่สี่ประตู การปิดประตูน้ำเราทำเสร็จสิ้นตั้งแต่วันเสาร์แล้วครับก็คิดว่าเราตรวจสอบคิดว่าน่าจะป้องกันได้อยู่แต่มวลน้ำของแม่น้ำชีเนี่ยที่ไหลมาจากชัยภูมิเข้ามาสู่ทางชนบทแล้วก็เข้ามาจังหวัดขอนแก่นนะครับทำให้พื้นที่ของท่าพระเนี่ยได้รับผลกระทบ พนังกั้นน้ำของเราเซฟน้ำได้ครับป้องกันน้ำได้แต่น้ำเนี่ยมีมากและปริมาณสูงทำให้ไหลบ่าผ่านถนนมาทำให้พื้นที่รับน้ำของเราเนี่ยครับที่เราป้องกันไว้เนี่ย เกิดปัญหาในเรื่องของน้ำวนทำให้น้ำกัดเซาะผิวพนังกั้นน้ำของพวกเราแล้วก็ทำให้เกิดความชำรุดขึ้นมาสี่จุดครับ
ก็ติดสถานการณ์น้ำท่วมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้ถือว่าได้ว่าเบาใจหรือยังครับในทั้งในส่วนของ ตำบลท่าพระเราเองรวมทั้งพื้นที่เศรษฐกิจของเทศบาลนครขอนแก่นครับผม
ตอนนี้ก็ถามว่าเบาใจไหมผมนอนไม่หลับมาสามวันแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ประสบปัญหาของพวกเราเนี่ย นานๆเจอครั้งครับมันก็เลยทำให้พื้นที่พวกเราเนี่ยต้องป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังค่อนข้างมากครับแต่ว่าเรามีความอุ่นใจเพราะว่าเรามีที่พึ่งอย่างเช่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านป้องกันจังหวัดนะครับได้ลงพื้นที่ออกมาตรวจสอบและยังมีแม่ทัพภาคที่สองท่านได้ลงมาพื้นที่เพื่อดูสถานการณ์ของน้ำแล้วก็มาช่วยการประเมินแล้วก็มาช่วยการบริหารจัดการในเขตพื้นที่และระดมสรรพกำลังของงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยทั้งเขตหกเขตเจ็ดนะครับแล้วก็ส่วนของมูลนิธิต่างๆอย่างร่วมกตัญญูนะครับโดยพี่ไทยบรรลือฤทธิ์เนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลพวกเราแล้วก็ในส่วนของสว่างมูลนิธิสว่างสามัคคีอุทิศครับแล้วก็ในส่วนของศาลเจ้าพ่อลำน้ำพองเทศบาลนครขอนแก่นก็ได้เข้ามาช่วยพวกเรานะครับในการบริหารจัดการน้ำในครั้งนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นความอุ่นใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่นิ่งนอนใจครับเราก็มีการบริหารจัดการน้ำโดยที่เรากำลังขับเคลื่อนคนให้มาสู่จุดที่ปลอดภัยที่สุดครับ
ขอบคุณท่านนายกครับผม ครับเราตรวจสอบระดับน้ำล่าสุดจากชลประทานจังหวัดขอนแก่นครับก็พบว่ายังสวิงเล็กน้อยครับ ทรงตัวช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามครับ บ่ายสี่มาก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเซนติเมตร ห้าโมงเย็นสามเซนติเมตรและล่าสุดหกโมงเย็นก็ ลดลงเหลือหนึ่งเซนติเมตรซึ่งเจ้าที่ก็คาดการณ์ว่าน้ำจะขึ้นสูงสุดในช่วง สามทุ่มถึงเที่ยงคืนซึ่งไม่เกินคาดว่าไม่เกินห้าเซนติเมตรครับตอนนี้ระดับ น้ำสูงกว่าระดับน้ำชีนะครับสูงกว่าตลิ่งอยู่ราวหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรเศษๆครับ